พวกมึงอยากตายกันนักใช่ไหม กูไม่ออก
บอกให้มึงออกไปไง
กูไม่ออกไง
ออกไป
ไม่เป็นไร มึงมาตรงนี้
ออกไป
กูไม่ออก
ออกไปมึงจะออกหรือไม่ออก
มึงเป็นใคร
โอเคครับผมทุกคนครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับพี่นะครับผมจะมาแกล้งผีเข้านะครับผมทุกคนซึ่งวันนี้นะครับได้เพิ่มน้องสาวมาเว้ยทุกคนวันนี้พี่จะมาแกล้งทั้งสองคนเลยนะครับก็จะแกล้งผีเข้านะครับพี่ก็จะหลอกพวก น้องนะครับผมเข้ามาเล่นเกม Free Fire ก่อนนะครับผมทุกคนก็แล้วพี่ก็จะเริ่มแผนการด้วยการแบบว่าผีเข้าแบบว่าพูดไม่รู้เรื่องอะไรนะครับผมทุกคนก็พี่ตั้งกล้องไว้สองมุมนะครับผมแล้วก็ตอนนี้พี่ก็ได้เตรียมที่นอนอะไรแล้วนะครับเพราะว่าสองคนนี้มันชอบมาเล่นเกมบ่อยเว้ยทุกคนก็วันนี้นะครับพี่จะมาชวนเล่นเกมสักพักพอเล่นเกมอะไรแบบว่าเพลินๆไปก่อนนะครับพี่ก็จะแบบว่าเริ่มแผนการอันชั่วร้ายเลยนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมจะขอเตรียมกล้องเตรียมอะไรก่อนนะครับผมทุกคนครับ ก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผมทุกคน ปิดตู้ได้เกมปิดมา
ไม่พี่อะประตู โทรศัพท์หนู
โอ้ยเจ็บ
นอนแรงเกินบางทีอะ
นี่น้องด้วย เยอะไปเยอะไป
โอ้ยเฮียลูกเมื่อกี้โคตรเจ็บเลย
โอ้
ร้อย
อ้ายเมื่อยตัววันนี้ อุ้ยขอโทษ
เจ็บ
โทษทีไม่ได้ตั้งใจ วันนี้มันเมื่อย ไม่เล่นเกมมาวันนี้
ไม่เล่นอ่ะ
ไม่เรียน
ทำไมอ่ะ
กูไม่มีเกมอยู่แล้ว
มึงเล่นไม่เป็น
ไม่มีตัวสาวทำไมเราเล่นไม่เป็นอ่ะอยากรู้ฮะไม่เข้าใจ
ยายไม่ให้เล่น
ยายไม่ให้เล่น
โหโคตรเด็กเรียนเลย เอ้ย
คนเรียนไม่รู้เรื่องนะ
วันนี้หายใจไม่ค่อยออกมันแน่นหน้าอกเป็นไรวะ
เจ็บท้องอ่ะ
ว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เออมันน่าจะแบบว่าธรรมชาติแหละ เอาขอตัวนอนก่อนไม่ไหวแล้วแม่งพรุ่งนี้ต้อง
หานอนดีกว่าดึกแล้วเนี่ย สองทุ่มครึ่ง แล้วเนี่ย
พรุ่งนี้ต้องไปทำธุระต่อกูเนี่ย
ตีหนึ่งมั้ง
เดี๋ยวต้องตื่นเช้ามาเรียนออนไลน์อีก กูขี้เกียจมาก
เฮ้ยเป็นไรวะปวดหัวชิบหายเลยวะ
เป็นอะไรถึงปวดหัวหนักไหมพี่
ไม่รู้อยู่ๆจี๊ดขึ้นสมองเลยวะ
ปวดหัวหนักไหม
โคตรเลยแหละโอ้โหอยู่จี๊ดขึ้นสมอง
มึงไปกินยาดิวะมันไม่หนักขนาดนั้นหรอกมั้ง
โหกินยาก็ไม่หายอ่ะดูไปยาในบ้านก็ไม่มีอีก
ไปซื้อ
ไกลอ่ะถ้าไปซื้อก็ต้อง ขับรถยนต์ไปอีกอ่ะ
ติดโควิด
เออใช่โควิดโอ้ยเหี้ยปวดหัวชิบหายเลย
นอนเถอะกูว่ามันไม่มีอะไรหรอก
พี่เจมส์เป็นไรอะพี่เจมส์
มึงอย่ามายุ่งกับกู
พี่เป็นไร
มึงอย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ยแม่งมึงต้องการอะไรวะ
พี่
พวกมึงไม่ให้เกียรติกูไง พวกมึง กูสังเกตมาหลายรอบแล้วพวกมึงไม่ให้เกียรติกู
พี่
ถ้าพวกมึงไม่ออกจากห้องกู พวกมึงตาย
ทำไงดีวะเคน
โอ้โห ไปเอาพระ
แล้วพระอยู่ไหนอะ
ไปอยู่ข้างนอกไปขอยาย
ทำไมดิ
พวกมึง
พระอยู่ไหนวะ
ไปเอาพระกับยาย
ไหนอะ
ไหน ไป
เฮ้ยช่วยหาหน่อยดิทำไมไม่มี
อย่างนั้นพวกมึงตาย
เฮ้ยในนี้มีไหมเดี๋ยวดูดิ
ไม่มีเห็นไหม
มึงไม่รู้แล้วว่ากูเป็นใคร
มีแต่ตามร้าน วัว ไม่มี ไม่มี ไหน ลงไปข้างนอก
เฮ้ย
มึงอยากตายกันนักใช่ไหม
นี่ไปดิปิดประตูด้วย
เฮ้ยทุกคนตอนนี้น้องผมกำลังไปเอาผักเฮ้ยทุกคนเราต้องเริ่มแผนการกันต่อ
ไปไปไป
เฮ้ยไงเจอแล้ว
ไป
มึงเอาอะไรมา พวกมึง
ไม่เอามาไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามาครับ
พวกมึงอยากตายกันนักใช่ไหม
เคนถือไฟฉายพี่ดิ ออกไป
กูไม่อยู่
บอกให้มึงออกไปไง
กูไม่อยู่ไง
ออกไป
เป็นไร มึงมาตรงนี้
ออกไป
กูไม่อยู่
ออกไปมึงจะออกหรือไม่ออก
มึงเป็นใครมึงมาปิดกูทำไม
กูเป็นคนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอา
โดนหลอกแล้ว
โดนแกล้งเฉยนี่
โอ้ย
เฮียโดนหลอกอ่ะคนเนียน
อะไรวะ
โอเคทุกคนก็
กูจริงจังมากเลยนะเนี่ย
เชื่อไหมมีใครเชื่อไหมเนี่ย
กู
เชื่อไหม
เจ้า
เออ ที่เราแบบไม่มีคนเชื่อแบบสู้แบบทำผีเข้าเนียนๆอ่ะ โอเคทุกคนนะครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ตอนแรกผมคิดว่าไม่สำเร็จเว้ยแต่ก็แบบสำเร็จไปอย่างด้วยดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามว่ามีใครเชื่อหรือเปล่านะครับเคนเชื่อไหม
เชื่อครับ
แล้วเฟิร์นนะ
เชื่อดิแม่งจริงจังมากอะ
<laughs> ตอนแรกผมคิดว่าแบบผมจะหลุดขำเลยคือแบบโอ้โหโคตรยากในการแกล้งครั้งนี้บอกเลยโอเคทุกคนครับก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามลงคลิปทุกวันเลยนะครับผมทุกคนก็ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกัน